น้องสี่เดือนกว่านะคะ ชอบกินมือจะแก้อย่างไรดีแม่อมมือนะคะของเด็กนะคะ หรือว่าการที่แบบดูดนิ้วของเด็กเองอะค่ะมันเป็นอะไรที่สามารถเจอได้นะคะ ตั้งแต่แบบ สองสาม เดือน สี่ เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเด็กอะต้องการเรียนรู้ว่าเอ้ามือเนี่ยเขาไว้ใช้ทำอะไร แล้วก็อีกอย่างคือนอกจากเรียนรู้เสร็จแล้วใช่ไหมคะปากของเขาเนี่ยค่ะถ้าได้แบบมีการอมดูดนิ้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นการผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความกังวลความเจ็บปวดความง่วงความหิว คือทุกอย่างเลยมันเป็นเหมือนการแบบปลอบตัวของเขาเอง เพราะฉะนั้นคือถามว่าถ้าสมมติเขาอมมือนะคะ อย่างแบบอย่างสมมติเขาหลับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาแบบอมมือแล้วก็ผล็อยหลับไป อันนี้ก็ไม่ได้ติดนะก็คือให้เขาอมไปแล้วไม่ต้องพยายามจะไปดึงเขาออก แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกของเราค่ะ อมมือแล้วไม่ทำอะไรเลยนะคะน้องหมายถึงว่าแบบอมอมอมอย่างเดียวพัฒนาการอะไรก็ไม่ทำนมก็ไม่กินจุดจุดนึงอ่ะเวลาที่ลูกเราโตขึ้นอ่ะประมาณสักหกเดือนอ่ะพอฟันขึ้นเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันอมลำบากแต่ถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่แบบแปดเดือนสิบเดือนจะแตะปีนึงแล้วนะคะ ก็อมนะคะแบบโอ้โหเมามันเลยแล้วไม่ทำอะไรข้าวเข้าไม่กินนมเนมไม่กินนะคะเนาะในส่วนตรงนี้ก็ต้องมาแก้แล้วว่าแบบมีการเบี่ยงเบนนะคะเนาะหาของเล่นอย่างอื่นมาให้ลูกค่ะ สนใจมากกว่าการอมนิ้วของตัวเองทำพาเล่นกิจกรรมอย่างอื่นเช่นจ้าเอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจักจี้อะไรพวกนี้นะคะ เพื่อให้น้องเขาไม่ต้องเอามือค่ะมาโฟกัสในการอมแบบนี้เป็นก็เล่านิทานให้น้องฟังใช้แบบปัตเตอร์พันนิ้วอะไรพวกนี้ทำให้การอมมือของเขามันดูลำบากขึ้นแบบนี้ก็พอช่วยได้